สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม 2024 กฎแห่งความชอบธรรมข้อท่องจำ บุคคลผู้ตามติดความชอบธรรมและความเอ็นดู จะพบชีวิตและความชอบธรรมกับเกียรติยศ สุภาษิตบทที่ 21 ข้อที่ 21 อ่านเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อที่ 1 ถึง 15 อ่านพระคัมภีร์ใน 1 ปี อิสยาห์ 4 ถึง 8 เนื้อหา กฎแห่งความชอบธรรมเป็นกฎข้อที่หนึ่งที่หลายคนรู้ แต่แทบจะไม่ปฏิบัติตาม มันง่าย จงเชื่อฟังพระเจ้าแล้วท่านจะเป็นเลิศ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อที่ 1 พระเยซูทรงกล่าวไว้เช่นนี้ในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 33 ว่า แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ หากท่านแสวงหาความชอบธรรมของพระเจ้า และพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์อย่างไม่ต้องสงสัย สิ่งต่างๆ ที่คนอื่นกำลังมองหา จะเริ่มติดตามท่านและตามทันท่าน นี่เป็นกฎที่ไม่สามารถฝ่าฝืนได้ เมื่อคุณพ่อโยเซีย อาคินดาโยมิ คุณพ่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ท่านเคยบอกว่าสิ่งที่บิดาท่านมีคือสิ่งที่ท่านจะใช้ดูแลท่าน โรมบทที่ 6 ข้อที่ 16 กล่าวว่า ถ้าท่านยอมตัวรับใช้ฟังคำของผู้ใด ท่านก็จะเป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น ซึ่งหมายความว่าถ้ามีคนเชื่อฟังมารและทำบาป มารจะดูแลคนนั้นด้วยสิ่งที่เขามี นอกจากนี้หากคนนั้นเชื่อฟังพระเจ้าและดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม พระเจ้าจะทรงดูแลเขาหรือเธอด้วยสิ่งที่พระองค์ทรงมี มารไม่มีอะไรจะให้นอกจากการฆ่า ขโมย ลัก และทำลาย ยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 10 ถ้าใครเชื่อฟังเขาจะได้สิ่งนั้น หากท่านเชื่อฟังพระคริสต์และดำเนินชีวิตในความชอบธรรม ยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 10 เช่นเดียวกัน สิ่งที่พระองค์จะประทานแก่ท่านก็คือชีวิตที่บริบูรณ์ ท่านที่รักไม่มีบาปอย่างแน่นอน สิ่งที่ดูเหมือนได้รับจากบาปจริงๆ และเป็นเหยื่อของมาร เมื่อนายพรานพยายามจับสัตว์ในป่า เขาจะวางอาหารที่ดีที่สุดของสัตว์นั้นไว้ในกับดัก เมื่อสัตว์พยายามคว้าอาหารมันจะติดกับดัก ระวังอาหารที่ท่านกำลังกินอยู่ หากท่านต้องประนีประนอมกับพระวจนะของพระเจ้า เพื่อให้ได้อาหารนั้น มันเป็นเพียงกับดักสำหรับมารที่จะทำลายจิตวิญญาณของท่าน สิ่งใดก็ตามที่นักล่าใช้ให้อาหารที่จับได้นั้น เทียบไม่ได้กับสิ่งที่พวกเขาจะได้มาจากการจับ มารจะไม่ให้สิ่งใดแก่ท่านโดยไม่รวบรวมเพิ่มเติมจากท่าน เชื่อฟังกฎข้อบังคับดังกล่าวและท่านจะได้รับพรจากพระเจ้า ประเด็นสำคัญ ความชอบธรรมทำให้ท่านได้รับการเชิดชู ในขณะที่ความอธรรมทำให้ท่านต่ำต้อย จงเลือกอย่างชาญฉลาด